แชร์ว่อนคลิปนางเอกแม่เบี้ยใช้จินตนาการขั้นสูงสุดใส่อารมณ์เล่นคนเดียวกำลังเข้มข้นสุดชีวิตเลยล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง 7 HD ที่เรื่องราวเริ่มเข้าสู่โค้งสุดท้าย หลายตัวละครเริ่มได้บทสรุปและผลกรรมที่ทำแล้ว ในขณะที่กระแสและเรตติ้งก็ดีวันดีคืน จนทีมงานและผู้จัดนักแสดงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นอกจากบทละครบทโทรทัศน์ที่เข้มข้นทุกตอนจนละสายตาไม่ได้ และ CG คุณงูเจ้าเรือนบาปที่เนียนกริบจนนึกว่ามีตัวตนจริงๆ ส่วนหนึ่งก็คือฝีมือการแสดงของนักแสดงทุกคนที่ทำได้ดีมาก ตั้งแต่นักแสดงเด็กไปจนถึงตัวละครหลักที่โชว์ฝีมือใส่กัน ไม่ยั้งไม่มีใครยอมใคร และใครด้อยกว่าใครเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นที่ต้องชมหนักๆ แม้ช่วงนี้คำด่าจะเยอะจัดจากความอินของแฟนๆไปหน่อยก็คือคุณเมขลาหรือสาวนาวทิสานาฏนั่นเอง เพราะนอกจากจะตีบทเมียน้อยแอบเป็นชู้กับสามีชาวบ้านจนแตกยับแล้ว บทดราม่าก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน โดยเฉพาะซีนดราม่าเวลาที่เข้าฉากกับคุณงู CG ที่ใส่แบบไม่ยั้ง ใช้จินตนาการขั้นสูงสุดเล่นคนเดียวใส่อารมณ์ต่อบทคนเดียว แต่ inner ที่ออกมาต้องบอกว่าระดับ masterpiece กันเลย